และในปัจจุบันนะครับท่านดำรงตำแหน่งเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตครับ
ค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญท่านครับ
ค่ะ ซึ่งหัวข้อบรรยายพิเศษในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของนโยบายการแก้ไขปัญหายาเสพติดในยุค โควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า ค่ะ
ฮัลโหลครับ ก็กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับกับเรียนท่านองค์มนตรีนะครับ ท่านผู้บริหารนะครับ ท่านผอ ท่าน นักวิทยาการนะครับ แล้วก็ผู้ที่ทำงานในเรื่องของเกี่ยวกับยาเสพติด ทุกท่านนะครับ ต้องขอบคุณทางกรมการแพทย์นะครับที่ให้โอกาสผมได้มาพูดคุยกับพวกเรานะครับ ความจริงก็ ขณะนี้ก็มี ศึกพม่ามาชิดเมืองอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ยังต้องเข้าไป สู้รบจัดการอยู่นะครับ แต่ก็เรื่องของยาเสพติดก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ท่านรัฐมนตรี ช่วยว่าการก็มอบหมายผมมา ได้พูดคุยกับพวกเรานะครับ ในเรื่องนโยบายที่เกี่ยวกับด้านด้านยาเสพติดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ เรื่องยาเสพติดนี่เราก็ทำมานานนะสำหรับประเทศไทยนะครับ เราก็ สู้กันไปนะครับ ทั้ง ด้วยแนวคิด นะหรือความเชื่อหรือว่า หลักวิชาการว่า เราจะต่อสู้กับยาเสพติดยังไง จึงประสบความสำเร็จนะนะฮะ ตอนนั้นก็ความสำเร็จของยาเสพติดนี่ก็ มีการพูดออกมาว่าหลายแบบนะเมื่อก่อนก็ต้องขจัดมันไปอะไรเงี้ยนะฮะ ขจัดกันไปต้องไม่ให้มันมีเหลืออยู่นะครับ หรือว่า อะไรก็แล้วแต่ นะครับ คือป่วยรักษารักษาก็ต้องหายหายแล้วต้องไม่เป็นอีกอะไรประมาณขนาดนั้นนะฮะ แต่ว่าเราทำไปได้สักระยะหนึ่งเราก็พบว่า วิธีการนี้อาจจะ อาจจะไม่เหมาะนะครับ ยาเสพติด มันก็จะอยู่กับเราประมาณนี้แหละครับนะ จะให้ ที่ว่า get rid ออกไปเนี่ยก็คงทำได้โดยยากนะครับ อันนี้ทำยังไงให้เราอยู่กับยาเสพติดเนี่ยนะครับ ก็คือว่า ไม่ว่า <coughs> อยู่อยู่เขาเนี่ยอย่างปลอดภัยนะ ประชาชนก็ต้องมีความรู้นะครับ ถ้าให้ดีก็คือ มีความรู้ในการป้องกันในการ ที่จะ บอกลูกหลานอะไรต่างๆเนี่ยนะไม่ให้เห็นพิษเห็นภัยและเห็นโทษ แล้วก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวอะไรมองนี้นะครับ หรือว่าผู้ที่ยุ่งเกี่ยวก็พยายามจะทางลดน้อยถอยลงให้มากนะครับ ไม่ให้มีเป็นพิษภัยต่อสุขภาพหรือสังคมเศรษฐกิจนะครับ นะหรือว่าที่อยู่ในชุมชนก็ต้องช่วยเหลือดูแลนะครับตอนนี้เทรนด์ต่างๆก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ซึ่งในยุคถัดไปนี่ก็คง นะครับ ก็มีเรื่องของโควิดเข้ามานะครับ กับปีในในยุคถัดไปเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาต เล่าให้พวกเราฟังก็ทางฝ่าย สังคมแพทย์ก็อยากให้ผมเน้นในเรื่องของการดูแลในช่วง โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับก็ เนื่องจาก มันเป็นเพียงการดูแลรักษาผู้ป่วยของเราส่วนหนึ่งนะครับก็คือจะต้องมา พบปะทางคุณหมอก็ดีนะฮะอยู่ในสถานพยาบาลก็ดีหรือแม้กระทั่ง การดำเนินงานในเรื่องของกลุ่มต่างๆนะครับเราก็พบว่า เนื่องจากพวกเราก็เป็นสนใจในความ ที่จะตั้งใจให้เขาหายอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเราก็เลย ทำอย่างที่เคยทำมาตอนนี้มันมีโควิดระบาดในช่วงนี้ก็ อาจจะต้องเรียกว่า มีวิธีการที่เรียกว่า new normal นะครับ ก็คือเรื่องของการป้องกันตนเองมีระบบนะมันทำให้ไม่การการติดเชื้อหรือแพร่เชื้อได้นะครับ ซึ่งในสถานพยาบาลต่างๆนี่ก็ได้จัดเอาไว้เพราะนั้นกิจกรรมที่เราทำกับผู้ป่วยยาเสพติดเนี่ยนะครับก็ต้องมีความจำเป็นเหมือนกันนะฮะเพราะผู้ป่วยยาเสพติดเองก็ ก็อาจจะติดเชื้อได้ง่ายนะครับด้วยตัวโรคของเขาเองด้วยนะครับหรือแกอาจจะไปนำเชื้อมาแพร่ให้เราก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเรื่องของพฤติกรรมอะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นก็ให้นึกถึงเรื่องการ ป้องกันการติดเชื้อแล้วก็ป้องกันการแพร่เชื้อด้วยนะครับขอสไลด์ให้ผมดูนิดนึงครับ อันนี้พวกเราคงจะทราบดีนะครับเรื่องสถานการณ์นะครับว่าคนเราเนี่ยติดยาเสพติดนี่มีสาเหตุจากอะไรได้บ้างนะครับ ก็เรื่องยาเสพติดนี่มันไม่ใช่ medical อย่างเดียวนะมันเป็นเรื่องของ psycho behavioral นะครับเป็นเรื่องของสังคมจิตใจนะครับพฤติกรรมอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งการรักษายาเสพติดเนี่ยถ้ารักษาแบบ medical อย่างเดียวนะรักษาทางเรื่องยาเรื่องอะไรมันก็ ก็ ก็หาย พอหายเสร็จแล้วนะครับด้วย วิถีชีวิตของเขาและการปรับตัวเนี่ยเขาก็จะกลับไป หันไปหายาเสพติดอีกเมื่อเขาเกิดสภาพการที่ ทำให้เขาไปติดยาได้เช่นอาจจะมีภาวะความเครียดมีเพื่อนชวนมีสังคมอะไรต่างๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นวังวนนะฮะก็คือว่า ก็ติดยานะครับ ป่วยบ้างอะไรบ้างนะฮะหรือว่าเข้าไปอยู่ในสถาน ลองจำบ้างนะครับแล้วก็ออกมาทำงานได้บ้างอะไรพวกนี้ก็จะวนเวียนอย่างนี้นะครับ ก็สาเหตุพื้นฐานก็ตั้งแต่เรื่องของของครอบครัวนะที่แตกแยกเรื่องของความยากจนนะครับ เรื่องของเขาไม่มีงานทำไร้ที่อยู่นะครับเรื่องของขาดการศึกษาหรือว่ามีเรื่องอื่นๆนะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ลักษณะนี้ที่เราพบเห็นอยู่นะครับถัดไปนะครับ ปีนี้เนี่ยผมได้มีนโยบายนะครับในการที่จะ ขับเคลื่อนงานกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็มีนโยบายที่สำคัญอันหนึ่งก็คือนโยบายเรื่องของปฐมภูมินะครับ ปฐมภูมิก็ ก็ว่าจะเอายาเสพติดเนี่ยไปไว้ในระดับปฐมภูมินะซึ่งซึ่งเราก็อยากจะมองว่า ยาเสพติดเนี่ยเรา เราพยายามจะให้ชุมชนเนี่ยมามีส่วนร่วมนะครับนะ ตัวปฐมภูมิเนี่ยที่เราเรียกว่าภาษา ของเราเรียก P พวก พี ซี ซี ทั้งหลายนะ Primary Care Cluster อะไรเงี้ยนะ ผมก็เลยติดไปหน่อยว่า พี ซี ซี นี่ก็คือ วัตถุประสงค์หรือการดำเนินงานของ ปฐมภูมิเหมือนกันนะ ตัว P ตัวแรกเนี่ยมันมี สาม P ด้วยกันนะ อันนึงก็คือ prevention promotion and protection นะฮะ นะเราก็ต้องทำหน้าที่ในปฐมภูมิก็ต้องทำหน้าที่เรื่องของส่งเสริมเรื่องของป้องกันนะเรื่องของส่งเสริมก็เรื่อง literacy นะเรื่องการป้องกันก็เรื่องของความเสี่ยงต่างๆแน่นอนยาเสพติดก็ต้องอยู่ในนี้ด้วยนะฮะหรือ protection ก็เรื่องอื่นๆเรื่องอาหารเรื่องอะไรต่างๆนะครับ P ตัว C ตัวที่สองก็เราเรียกว่า continuous care นะฮะ ผมก็มีนโยบายไปว่าจะต้องดูแลอย่างต่อเนื่องนะฮะก็คือ โรคส่วนใหญ่ก็ส่วนหนึ่งก็พวก เอ็น ซี ดี นะเบาหวานความดันต้องทำได้และแน่นอนยาเสพติดก็จะต้องเป็นหนึ่งในนั้นจะต้องดูแลต่อเนื่องนะครับถ้าเขามีความจำเป็นสุดท้ายก็ C ตัวสุดท้ายก็เรียกว่า community community care นะก็ต้องใช้เรื่องของ ศักยภาพชุมชนเข้ามาช่วยดูแลอันนี้ก็เข้า concept ของ การดูแลยาเสพติดทันทีเลยนะฮะอันในปฐมภูมิ พี ซี ซี นะ นโยบาย พี ซี ซี พี ซี ซี ก็ Prevention Promotion Protection Continuous Care และ Community Care นะก็ใช้ในการดูแลเรื่องยาเสพติดได้ตอนนี้ก็ ก็เราก็จะ เคลื่อนนะฮะถัดไปขอสไลด์ถัดไปนะครับ ปึ๊บ อ่ะสไลด์มาหน่อยสิจ๊ะ สไลด์หายใครขโมยนะฮะ ก็คือหมายว่าเมื่อก่อนเราก็เวลาคนในในในส่วนของการดูแลรักษาเนี่ยเมื่อก่อนเราก็ดูแลผู้ป่วยนะเป็นหลักส่วนใหญ่เราเห็นว่า เมื่อเป็นผู้ป่วยนะครับจำเป็นจะต้องก็ต้องมาอยู่โรงพยาบาลนะพอมาอยู่โรงพยาบาลก็มีวิธีการรักษาต่างๆนะครับตั้งแต่เรื่องของ detoxification อะไรต่างๆเรื่องการ นะครับแล้วก็เรื่องของการที่จะ rehabilitation เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมาเนี่ยนะฮะตอนนี้เราก็อยากจะเปลี่ยนอันนี้ฮะอันนี้นะ อ่าแล้วก็จะเปลี่ยน concept ไปนะครับ พยายามที่จะย้ายนะครับ ฐานจากเรื่องของ การดูแลในโรงพยาบาลที่เรียกว่า hospital base ไปที่ community base นะฮะ ก็จากการศึกษานะครับทางการทางการแพทย์และเรื่องของวิจัยนะทางวิชาการต่างๆก็พบว่าการที่เราจะต้องดูแลผู้มีปัญหายาเสพติดในชุมชนเนี่ยครับ ก็มีความคุ้มค่านะฮะ มี เรียกว่าเรื่องของ attitude ก็ดีด้วยนะครับ เรื่องของ ความ ทัศนคติความคิดของผู้ได้รับการดูแลรักษานะครับ ก็รู้สึกว่าไม่ต้องไปอยู่ในที่กักกันหรืออะไรเงี้ยนะไม่ต้องไปอยู่แม้ต้องไปทำตามระเบียบอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ไปอยู่ในสถานที่ไม่คุ้นเคยนะครับ อันนี้ก็ว่าอยู่ในชุมชนเราดูแลได้นะครับ รักษาดูแลในชุมชนได้เขาก็จะคุ้นเคยรู้สึกคุ้นเคย ก็เหมือนก็เขาก็อยู่ที่บ้านเขานั่นแหละ แล้วที่ดีขึ้นมาก็คือเขารู้สึกว่า คนในชุมชนเนี่ย นะครับ ที่มาช่วยดูแลเนี่ยก็ ให้โอกาส นะ ไม่ใช่สติ๊กมาเขาว่าเออเป็นยาเสพติดอะไรต่างๆนะฮะ ก็จะ ทัศนคติในการที่จะดำรงอยู่ในชุมชนเนี่ยนะก็จะรู้สึกดีขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเขาสามารถนะครับ ปรับตัวปรับใจได้ในขณะเดียวกันนะครับ ก็เขาก็จะอยู่ในชุมชนนั้นอย่างคนเป็นปกติสุข และอาจจะก่อให้เกิดประโยชน์ก่อชุมชนนั้นได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็น วิธีคิดของ การแก้ไขปัญหายาเสพติดในรุ่นใหม่ ก็ใช้ชุมชนเป็นฐานนะครับ ทั้งทำในเรื่องการส่งเสริมก็ดี การป้องกันก็ดี หรือแม้แต่การรักษาและฟื้นฟู ก็เอาเข้าไปอยู่ในชุมชน นะฮะเราก็ต้องไปติดอาวุธนะทางฝ่ายการแพทย์และสาธารณสุขก็ต้องไปติดอาวุธ บุคคลเหล่านี้หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องเหล่านี้ในชุมชนให้สามารถดูแลพวกเขาได้ และแน่นอนนะครับ เราก็อยากให้มีคนที่ มีศักยภาพในชุมชนนะครับ เช่น อาจจะเป็น stakeholder อื่นๆนะครับ อาจจะเป็น องค์กรปกครองท้องถิ่นก็ดีนะครับนะครับ หรือ องค์กรอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นกลุ่มแม่บ้านกลุ่มอะไรนะฮะ ที่สามารถมีส่วนเข้ามาให้โอกาส คนที่มีปัญหายาเสพติดเนี่ยเขาเข้าไปอยู่เนี่ยแทรกซึมเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้รู้สึกไม่รู้สึกแปลกแยกนะครับจะอยู่ในชุมชนได้ ก็คือการใช้ศักยภาพของชุมชนเข้ามาดูแลผู้ป่วยนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ community base จาก hospital base ไปสู่ community base แน่นอนนะครับ สุดท้ายก็อยากให้ดีก็เป็น personal base นะซึ่งเรายังเราก็คงมีโอกาสเขาจะไปถึงนั่นนะฮะแล้วในนอกจากเรื่องของตัวคนไข้แล้วนะครับ ในเชิงระบบเราก็จะต้องนะ ต้องต้องเหมือนกับมี conscious ในเรื่องของ harm reduction นะการดูแลของผู้ป่วย ยาเสพติดเนี่ยเราต้องเน้นไปถึงเรื่องนี้นะบางทีเราอาจจะเราต้องอยู่กับเขาอะ แต่ให้เขาเป็นพิษเป็นภัยเนี่ยน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็เราก็มีอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ซึ่งทางกรมการแพทย์เนี่ยได้ พิสูจน์แล้วนะได้ทดลองพิสูจน์แล้วคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะแล้วเราเรียกว่า community based treatment program นะครับเราก็ใช้หลายวิธีนะเราก็ทำตั้งแต่เรื่อง matrix program นะเรื่องของการดูแลแบบพื้นแบบมาตรฐานนะตอนนี้ก็มีอีกโมเดลหนึ่งเราเรียกว่า ซี บี ที เอ็กซ์ นะฮะ Community Based Treatment นะฮะซึ่งเป็น มันไม่ใช่เรื่องของหมออย่างเดียวแล้วมันก็เป็นเรื่องของอย่างที่ผมบอกไปเป็นองค์ประกอบของชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลรักษาก็หวังว่านะเราทำไปแล้วเราพิสูจน์แล้วว่ามันทั้ง bio psycho social มันดีขึ้นนะครับก็ถ้าเรา ถ้าเราเคร่งครัดในกระบวนการนะครับเราก็หวังว่า เราก็จะสามารถทำให้คนป่วยที่มีปัญหายาเสพติดกลับไปมีคุณค่าหรือประโยชน์ในสังคมต่อไปนะครับอาถัดไปครับ ทางกระทรวงเองก็เรื่องของยาเสพติดเนี่ยก็ถือเป็นปัญหาระดับชาตินะครับกระทรวงเองก็ได้ตั้งนะฮะมีคณะกรรมการนะครับขึ้นมานะตั้งตั้งแต่ในระดับกระทรวงเพื่อที่จะขับเคลื่อนงานยาเสพติดนะครับโดยเฉพาะยิ่งตอนหลังนี้ยาเสพติดนี่เขายกเรื่องการดูแลรักษามาให้เราล้วนๆเลยนะครับก็เลยทำให้ เราก็เรียกว่าเป็นเจ้ามือแล้วนะเป็นเจ้าภาพด้วยเจ้ามือด้วยนะครับเพราะนั้นก็ต้องประสานกับกระทรวงต่างๆนะครับที่ในการดำเนินการตรงนี้นะครับแล้วก็กรมใช้ศักยภาพของกรมต่างๆแน่นอนกรมหลักก็คือกรมการแพทย์นะฮะกรมสุขภาพจิตนะฮะ สำนักงานนะต่างๆเนี่ยนะฮะกรมควบคุมโรคก็เข้ามาช่วยด้วยนะครับก็เป็นรูปแบบของคณะกรรมการก็ขับเคลื่อนลงไปในเขตสุขภาพไปในจังหวัดไปในอำเภอต่างๆนะครับอันนี้ก็ ก็ลดหลั่นคาสเคดลงไปให้มีแนวทางหรือทิศทางในการที่จะดูแลแก้ไขปัญหายาเสพติดไปในทิศทางเดียวกันซึ่งมีองค์กรลักษณะนี้อยู่นะฮะโดยที่ จริงๆก็ท่านปลัดปลัดกระทรวงก็คงเป็นเป็นประธานผมก็มอบให้ท่านรองปลัดท่านหนึ่งก็เข้าไปดูแลในสายการนี้นะครับก็ยืนยันว่าท่านว่างานยาเสพติดนี้กระทรวงก็ไม่ได้ทิ้งนะครับแต่ว่าก็ต้องทำงานยาเสพติดแบบบูรณาการให้เกิดขึ้นนะครับถัดไปครับ หมด อันนี้ก็ก็ก็คือเรื่องของยาเสพติดเนี่ยก็ เราก็พยายามจะดูแลเขาทั้ง เรื่องของ การติดยาและเรื่องของจิตใจเขาด้วยนะเพื่อไม่อยากให้เขามองคือถ้าเรามองเขาแปลกแยกอ่ะ เขาก็จะกลับมาอยู่ในชุมชนลำบากอันนี้ก็เป็นอีก concept หนึ่งนะที่กระทรวงอยากจะมอบไปว่าให้เขาให้ให้ให้ลด discrimination เสียนะครับ ให้เขาเข้าถึงการแพทย์ได้ดีนะครับ แล้วก็ให้มีการดูแลในลักษณะในชุมชนนะให้มีทัศนคติที่ดีขึ้นอันนี้ก็คือจะเบาก็ช่วงแรกนะการบังคับรักษาหรืออะไรเงี้ยเราพยายามทำให้น้อยลง ให้เขาสมัครใจให้มากขึ้นเพราะเราเชื่อว่าเรื่องของสมัครใจก็จะมีส่วนที่จะทำให้เปลี่ยนแปลงเรื่องของทัศนคติและพฤติกรรมแล้วก็รวมถึงการใช้ยาเสพติดได้มากขึ้นครับ ถัดไปครับหมดครับ นะก็อันนี้ก็สมเด็จย่าก็ได้พูดไว้นะครับว่าเราดูแลให้เขาเป็นคนนะครับ แล้วก็พยายามทำให้เขามีประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองนะครับ อันนี้ก็ฝากพวกเราไว้นะครับ ผมก็คงมีประมาณแค่นี้นะครับ ว่าก็ยืนยันว่ากระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็ มีแนวคิดนะครับทำให้การดูแลเรื่องนี้เรื่องยาเสพติดก็จะ จาก hospital base ไปอยู่ community base ให้มากขึ้นนะครับ ใช้ศักยภาพชุมชนมาดูแลนะครับ เพื่อให้เขามีความศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะให้มากขึ้น แล้วก็หวังว่าด้วยการดูแลอย่างนี้จะทำให้เกิดเขากลายเป็นกับกับเป็นคนที่มีคุณค่าต่อสังคมไทยต่อไปนะครับ แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขก็ยืนยันว่าจะดำเนินการนะครับขับเคลื่อนนะครับ งานยาเสพติดอย่างต่อเนื่องนะอย่างต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอขอบพระคุณ นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตค่ะ ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ที่ให้เกียรติมาบรรยายพิเศษในวันนี้ค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับท่านอาจารย์นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ เรียนเชิญอาจารย์ยังอยู่ด้านบนเวทีนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมการแพทย์ นายแพทย์มานัสโพธาภรณ์เป็นผู้มอบของที่ระลึกให้แก่ท่านปลัดค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านรองอธิบดีกรมการแพทย์นะครับแล้วก็ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นอย่างสูงครับผม
ค่ะ และกิจกรรมในภาคเช้านี้นะคะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นพิธีนะคะ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ รับประทานอาหารกลางวัน
ครับผม
นะคะ และจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในเวลา สิบสามนาฬิกานะคะ
ครับผม
เอ่อ ช่วงบ่ายนี้นะคะ เรามีกิจกรรมนะคะ เป็นเรื่องของการบรรยายนะคะ เวทีเสวนาทั้ง สาม ห้องประชุมใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ซึ่งห้องประชุมแรกนะคะ เป็นห้องประชุม แกรนด์ไดมอนด์บอลรูมแห่งนี้นะคะ
ครับผม
จะมีหัวข้อบรรยายในเรื่องของขอบฟ้าแห่งการเรียนรู้ชุมชนคือฐานของงานยาเสพติดไทยนะคะ
ครับผมแล้วก็ห้องแกรนอีกช่วงหลังจากที่พักรับประทานอาหารว่างเสร็จนะครับจะเป็นเรื่องของ The New Normal นะครับสร้างคุณค่าพัฒนางานยาเสพติดนะครับแล้วก็ห้องเซฟไฟสองศูนย์สี่แล้วก็เซฟไฟสองศูนย์หกนะครับจะเป็นเรื่องของอสมเชี่ยวชาญยาเสพติดพลังเล็กๆที่เปลี่ยนโลกนะครับ
ค่ะ โดยในช่วงเวลา สิบสามถึงสิบสี่จุดสามศูนย์ น นะคะ จะมีการบรรยายภายในห้องแกรนเพียงห้องเดียวและถ่ายทอดสดไปยังห้องแซฟไฟสองศูนย์สามถึงสองศูนย์หก ค่ะ หลังจากเวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ จะมีการแบ่งห้องบรรยายเป็น สาม ห้องใหญ่ๆด้วยกันนะคะ คือห้อง ห้องแกรนด์ไดมอนด์บอลรูมนะคะ จะมีหัวข้อในเรื่องของ New Normal สร้างคุณค่าพัฒนางานยาเสพติด
ครับผม
นะคะห้องแซฟไฟสองศูนย์หกถึงสองศูนย์สี่ นะคะ จะเป็นเรื่องของอสมเชี่ยวชาญยาเสพติดพลังเล็กๆที่เปลี่ยนโลกนะคะ
ครับผมแล้วก็เซฟไฟสองศูนย์สามนะครับเป็นเรื่องของ Health Literacy นะครับ ก้าวสำคัญของงานยาเสพติด พี พี แอนด์ พี นะครับ ซึ่งอยู่ในห้องเซฟไฟ สองศูนย์สาม นะครับ
ค่ะ อยากได้ความรู้ประสบการณ์นะคะ ที่ท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายในภาคบ่ายนี้นะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าห้องประชุมให้พร้อมเพรียงกันในเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม
ค่ะสำหรับในภาคเช้านี้นะคะ เราสองคนนะคะ
ครับผม
ก็เสร็จสิ้นพิธีนะคะและ
ครับ
หมดหน้าที่ในภาคเช้านี้แล้วนะคะหากผิดพลาดประการใดนะคะ
ครับผม
ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ครับผมครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ